สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เราจะมาตั้งหางกันครับพี่น้อง หางแล่นเปครับผม แล่นไปแล้วหางมันเปครัวหลายครับผม ขั้นตอนแรกเขาคลายน็อตล็อกออกกันครับพี่น้อง มันจะมีน็อตล็อกสองข้างครับผม อันนี้ออกมาตั้งอยู่หน้าถนนครับผม พื้นเสมอครับพี่น้อง เหยียบเส้นขาวเบิ้งเลยครับผม มันก็เปไปหลายเติบครับผม นี่ผมก็ทำการขั้นตอนนี้คลายน็อตล็อกครับทั้งสองฝั่งครับผม เป็นน็อตล็อกเบอร์สิบเก้านะครับผมคลายเบอร์สิบเก้าออกก่อนครับผม เมื่อนี้มาทำงานครับผม นี่นะครับบ้านๆนี่นะครับผมพี่น้อง ขั้นตอนนี้คลายน็อตครับผม น็อตตัวนี้แน่นหลายครับผม ทั้งๆที่เจ้าของเป็นคนขันไปเองนะครับพี่น้องน็อตตัวเนี้ยโอ้ยแน่นครับแน่นครับ เอา มันสู้เขาไม่ได้หรอกพี่น้องแน่นบันไดมันก็ต้องออกแล้วครับผม โอ้โหสุดยอดอีดีครับ เจ้าของคันมาเองแท้ๆนี่ครับตัวเนี้ย เอา ลูกค้าว่าหางเปขวานิดน้อยครับก็เลยมาให้ตั้งให้ครับผม ตั้งกับบ่ยากครับพี่น้องมันเป็นเกลียวอยู่ครับผม ก่อนที่ตั้งได้ก็ต้องเปลี่ยนบูทก่อนครับพี่น้องบูทแขนยึด บูทรวมหมดอย่างคันบูทรวมเขาตั้งไปกับคุณค่าซ้ำเก่าครับพี่น้องต้องให้บูทดิ้นมาได้ก่อนครับผม ต้องให้ศูนย์ให้เซ็นเซอร์มันได้ก่อนครับเขาจังขันโตแกนปรับหาเอาครับพี่น้อง แต่ว่าน็อตตัวนี้แน่นคักอีดีครับพี่น้อง เอาลองดู มันสู้เขาไม่ได้ดอกพี่น้อง เอา งัดงัดงัด เสียงรถดังรบกวนครับครับพี่น้องโอ้โหกุญแจหลุดครับพี่น้องแน่นคักอีดีครับตัวนี้ ปากกัดตีนทีมนี่นะครับพี่น้องเขาว่า มา มันสู้มันสู้พี่น้อง มันสู้เขาก็สู้พี่น้องเลย สู้มันขึ้นครับพี่น้องเอาหนึ่งสองสามอึดอึดเอาให้มันงัดกันครับ ดึงกุญแจงัดเรียบร้อยพี่น้องมันสู้เขาไม่ได้ดอกผมบอกแล้วครับผม คลายน็อตล็อกออกมาครับขั้นตอนนี้ เอา นี่ครับผมออกเรียบร้อยครับน็อตล็อกครับพี่น้องครับผม นี่ครับ บรรยากาศ เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวดูแลสุขภาพเด้อครับพี่น้อง ร่างกายครับปรับสภาพบ่ทันครับผม ขั้นตอนนี้คลายน็อตล็อกแล้วก็เคาะเคาะหน่อยครับพี่น้องให้มันขยับโตครับผมให้มันสะเทือนครับพี่น้องนี่ครับผม เคาะเสือมันครับผมพี่น้อง นี่ใส่กุญแจเลื่อนหมุนนะครับผมนี่ครับหมุน ยกขึ้นยกลงให้มันดิ้นโตให้ให้โตได้ก่อนครับพี่น้องนี่ครับผม เอาเตี่ยวเดินหน้าหรือถอยหลังตลับเมตรดึงเลยครับพี่น้อง นี่ครับผมขั้นตอนนี้ก็กำลังตั้งหางครับผมพี่น้อง นี่ครับ อันนี้มันเป มันเปขวาเขาก็ต้องดัน ดันข้างซ้ายทาง ให้มันทางออกให้ข้างขวามันหุ้มเข่าพี่น้อง เพื่อที่มันจะได้ดึงขึ้นมาครับ เปซ้ายเปขวาดันท้ายสร้างออก เปซ้าย ดันขวาทางออกครับพี่น้อง นี่ครับผม มันยากครับพี่น้อง หลังจากเขาตั้งแล้วแล้วก็มาขันน็อตล็อกครับผม นี่ครับผมน็อตที่เขาคลายไปเมื่อกี้แล้วครับผม คันเขา เพื่ออีกรอบนึงเพื่อความชัวร์เขาก็ตึงๆไว้ก่อนพี่น้องแล่นเหยียบเส้นขาวเบื้องก่อนครับผม ถ้ามันตรงโอเคเป๊ะก็ค่อยกลับมาล็อกอีกรอบนึงก็ได้ครับผม แต่ผมวัดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มั่นใจครับล็อกแน่นเลยครับผม นี่ครับผม ขั้นตอนนี้ก็ขั้นตอนล็อกน็อตครับน็อตล็อกน็อตปรับแขนเสื้อเพลาครับผม ล็อกมันเลยครับพี่น้อง มั่นใจครับผม วนเสียงนกฮ้องบรรยากาศยามค่ำพี่น้อง เห็ดโตมีค่าอย่างไรก็มีค่าเด้อครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ งานยุ่งๆครับพี่น้องครับผม ดูแลสุขภาพเด้อครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆครับผม นี่นะครับผมสู้ต่อไปครับพี่น้องเอ้ยชีวิต ดิ้นรนกันไปครับสักมือหนึ่งต้องเป็นของเขาครับผมสวัสดีครับผม